สวัสดีชาว topcomment ผู้เจริญ topcomment วันนี้หลังศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากยังไม่ได้กดติดตาม ขอความกรุณาเมตตาด้วยนะ
เช้านี้ที่สดใส อย่ายิ้มเยอะแมนยูชนะ แต่พี่แพ้เมียเหมือนเดิมครับ
บนแพ้คนไม่แพ้
เอายาแก้แพ้ให้เมียกินหรือยังครับ ช่วงนี้เห็นแพ้บ่อย
ชัยชนะนัดนี้ทุกอย่างเกี่ยวกับบรรดาแฟนบอล และสปิริตที่ยอดเยี่ยมของทีม
ยุคคล็อปเน้นเกมรุกเกมรับก็เลยจะหลวมๆหน่อย ยุคอาร์เนอร์รุกก็ติ๋มรับก็แต๋วกูเลยอย่างชอบ
กองหลังที่เธอชอบล้อ วันนี้มันล่อเธอแล้ว
สะใจโว้ยแมนยูตั้งแต่เกิดขอย่าดีใจวะขาบ้าน
ทดเวลาเวอร์วัง
อาโมริมอยู่ต่อ
ไม่แพ้ได้ยังไงครับเนี่ย
นึกว่าฝันไปมันเรื่องจริงใช่ไหม ตื่นตื่นผีแดง
ทำดีมากเพื่อนผี
คาบ้านเลย
ไม่ค่อยชินนะ สถานะแบบนี้
สีนาติส
ห่วยแตกมากหง มันเกินไปไหม
เป็นไงล่ะนักวิจารณ์หน้าหงายกันทุกคนให้ลิเวอร์พูลชนะ
หัวโล้นเริ่มกาก
นัดนี้ให้ละเม่นจริง ๆ เล่นดี ปิดทางนักเตะลิเวอร์พูลได้หมดยอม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 จากใจเด็กหงส์เช้านี้ใส่เสื้อแมนยูมาทำงาน และรู้สึกมีออร่ามากครับ ขาบ้านไปดี สะใจ ชนะ 7-0 แมตช์เดียวทำเป็นคุย อย่าโม้ไว้เยอะ
ยอมเลยนัดนี้ แมนยูสมควรชนะเป็นอย่างยิ่ง ไว้แก้มือในรีสอร์ทแอนด์สปาครับเฮีย
เด็กผีเหมือนเก็บกดกันมานาน
คนละครึ่ง plus รัฐบาลให้ 2,000 ครับ
ไม่มีข้อแก้ตัวครับ สมควรแพ้ด้วยประการทั้งปวง
เจอหงส์ทุกนัดเลยได้เปล่าครับ
โซโบ ทำไมนายไม่มาดูเพื่อน
เฮ้ย เพื่อนเองเนี่ยเจ็บนะเว้ย เบรกเกมมาดูอาการก่อน
นั่นก็นอนยาว อย่างกระบอลนำยังปันเลยจังหวะนี้คงเป็นห่วงเพื่อนร่วมอาชีพอ่ะเนาะฮ่าฮ่าฮ่า
จังหวะนั้นไม่เห็นเพื่อนแล้วหน้ามืดหูดับสุภาพบุรุษนักเตะบ้าจริง พวกเราหยุดยิ้มไม่ได้
ทั้งอาทิตย์อะบอกเลย
ล้างรถคาแคร์เจเจตลิน ขาใจลิเวอร์พูลขาบ้าน
แก้วแชมป์แพ้ทีมหนีตกชั้นได้ไงอะตกแชมป์โลกไม่พอไปตกแชมป์ลีกอีกเกินไปครับพี่ลิเวอร์ เรายิงแม่นเกิน โดนแต่เสาปวดหัวแทนเลย
แฮร์รี่แม็กไวร์เสียงแม่งลอยมาเลย หน้าที่บาปไม่มีแล้ว อย่าให้มีนัดที่ 5
ยินดีกับเด็กผีทุกหมู่เหล่าด้วยครับ
โดนแม็กกูโขกไปดิ แม็กไวที่เธอล้อมันล่อเธอแล้วนะ
แพ้เป็นพระชนะเป็นแล้ว ก่อนเกมบอก 70 หลังเกมบอกเราจะกลับมา นั่งเป็นเป็ดตาแตกเลยทีเดียวเชียว
มีคอมเมนต์ดีใจเหมือนได้แชมป์
กันนะ ขอหน่อย
เติมลมหน่อยครับ ซึมหมดแล้ว
ถ้าฉันหายไปนั้นแปลว่าลิเวอร์พูลแพ้
เชียร์และศรัทธาในสโมสร
ฟอร์มแชมป์ปลดปล่อยมันออกมาครับที่มันอัดอั้นไว้ 9 ปีที่เก็บเงียบสะใจโว้ย เป็นไง คุยไว้เยอะไม่พูดมากเจ็บคอว่ะ
สี่นัดติเป็นไปได้
รีดลั่นการ์ด70 จะออกมารัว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 กากาว้ายขาบอย
ความรู้สึกตอนนี้เหมือนได้แชมป์ลีกยังไงก็ไม่รู้หยุดยิ้มไม่ได้
ค่าบ้านมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่ต้องถามว่าเป็ดไปไหน โดนลากหมดแล้ว
ไม่ได้แชมป์ก็ไม่เจ็บปวดเท่าแพ้แมนยูขาบ้านปิดเฟส1เดือน หวานเจี๊ยบเบาๆหน่อยครับพี่ยอมแล้วครับ
กราตามหาคนหายรอ20 ล้านที่เธอฝันคงไม่ใช่ฉันที่เป็นอยู่
หมาแดงที่เธอล้อมันล่อดักเป็ดคาเล้าแล้วนะ
ประตูชัยของคนสู้ชีวิต
สงบสุขขึ้นบ้างครับตรุษจีนก็ไม่ใช่ แต่เช้าไปเป็ดย่างขาตลาด
ยินดีกับ 3 แต้มครับ
ผมนี่รอสวัสดีวันจันทร์เลยครับ
กระแสคงแรงไปอีกหลายวัน
แล้วพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ซะด้วย